สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง m s a Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนรวมไปถึง ก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับของเดือนมิถุนายนปี 2023 เราจะมาเริ่มต้นกันด้วยมือถือน่าซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A73 5G นะครับในเรื่องของราคาแล้วก็โปรโมชั่นต้องบอกเลยว่าลดราคาให้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตส่วนในเรื่องของสเปคนะครับมือถือรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับจอภาพเป็นจอแบบ Super AMOLED Plus 24 บิต ความละเอียดก็เป็นแบบ Full HD Plus นะครับกล้องหลังให้มา 4 ตัวนะครับความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 32 ล้านนะครับส่วนชิปการประมวลผลเป็น Qualcomm Snapdragon 778G Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz Android เป็นเวอร์ชัน12 หน่วยความจำให้แรมมา 8 นะครับรอมให้มา 128 GB แบตเตอรี่ 5,000 นะครับรองรับการชาร์จไวได้ 25 วัตต์ ในส่วนของสีก็มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของเขาเพื่อใช้ในการตัดสินใจซื้อนะครับว่าน่าซื้อไหมสำหรับ Samsung Galaxy A73 5G รุ่นนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตซึ่งผมก็จะนำราคาล่าสุดมาให้ได้ดูกันนะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Samsung Galaxy A73 5G อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 2 มิถุนายนปี 2023 เริ่มดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ Samsung Galaxy A73 5G นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับจากราคาปกติ 17,999 บาท ก็ลดราคาให้เหลือ 15,499 บาทนะครับในส่วนของสีตอนนี้มีเหลือเฉพาะสีเขียวมิ้นท์เท่านั้น วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วยนะครับส่วนร้านที่ 2สำหรับ Samsung Galaxy A73 5G นะครับแรม 8 ROM 128 GB ร้านนี้ขายโดยทาง Lazada Super iPhone นะครับจากราคาปกติ 17,999 ก็ลดราคาให้เหลือ 14,290 บาท มีให้เลือก 2 สีนะครับ สีดำแล้วก็สีเขียวมิ้นท์วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยนะครับภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ ส่วนร้านสุดท้ายจากแอป Lazada นะครับที่นำมาให้ดูกัน ก็จะเป็นร้านนี้เลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A73 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องศูนย์ไทย เป็นเครื่องเคลียร์สต็อกนะครับ ประกันเป็นประกันล้าน จากราคาปกติ 17,990 บาท ก็ลดราคาให้เหลือเพียง 13,880 บาทนะครับ มีให้เลือก 2 สี ก็คือสีเขียวมิ้นท์แล้วก็สีดำนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับแล้วก็มีประกันให้ด้วย นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรสำหรับ Samsung Galaxy A73 5G จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ท่านชอบร้านไหน สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ Samsung Galaxy A73 5G นะครับ RAM 8 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ประกันมีให้ 1 ปี จากราคาปกติ 17,999 ก็ลดราคาให้เหลือ 14,950 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สำหรับสีมี 2 สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ร้านที่ 2 นะครับ Samsung Galaxy A73 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องใหม่ศูนย์ไทยนะครับ ประกันศูนย์ 1 ปี สามารถผ่อน 0% ได้ถึง 10 เดือนนะครับ ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 14,780 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมี 2 สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจาก Shopee นะครับ ราคาลดให้ค่อนข้างเยอะสำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A73 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องศูนย์ไทย แต่ว่าเป็นเครื่องเคลียร์สต็อกนะครับ ประกันก็จะเป็นประกันล้าน จากราคาปกติ 17,999 ก็ลดราคาให้เหลือ 13,880 บาทนะครับ ในส่วนของสีมีเหลือเฉพาะสีเขียวมิ้นท์เท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ จัดส่งให้ฟรี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเช่นเดียวกัน ซึ่งนี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับที่ผมได้เลือกออนไลน์ที่มีราคาถูกที่สุดแล้วก็คนสั่งซื้อเยอะนะครับมีรีวิวเยอะ ท่านอยากจะดูของร้านไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก Lazada หรือว่า Shopee กดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนซื้อได้เลยนะครับถ้าเราชอบเรามั่นใจค่อยทำการสั่งซื้อ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ มาดูกันว่าราคาล่าสุดสำหรับ Samsung Galaxy A73 5G ค่ายมือถือค่ายไหนน่าซื้อที่สุดนะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac Samsung Galaxy A73 5G สามารถซื้อได้ถูกที่สุดเลยนะครับ ก็ซื้อได้ในราคา 1,990 ถ้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับได้รับส่วนลดอีก 1,500 ก็จะเหลือประมาณ 6,490 บาทประมาณนี้นะครับถ้าเราย้ายค่าย แต่ว่าถ้าเป็นการเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับก็ซื้อได้ที่ราคา 7,990 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 4,000 1199 ซื้อได้ที่ราคา 9,490 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 แล้วก็โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 19,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท เครื่องเปล่าก็ลดราคาให้นะครับจากราคาปกติ 17,999 ก็ลดเหลือ 16,999 บาท แล้วก็พิเศษถ้าเราซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับเขาแถมฟรีให้เรานะครับเป็นเน็ตไม่อั้นความเร็วสูงสุด 10 เมกนะครับเล่นได้นานถึง 6 เดือน อยากจะผ่อนได้นะครับสำหรับโปร dtac สบายเปย์ผ่อน 0% ได้เลยท่านใดที่อยากจะผ่อนก็ไปติดต่อกับทาง dtac โดยตรงนะครับนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A73 5G นะครับราคาโดยรวมก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,500 ถึง 7,900 บาทนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกสมัครเป็นโปรแบบไหนยังไงแล้วนะครับถ้าท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับดูราคากันต่อที่ค่ายที่ 2 ซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A73 5G ตอนนี้สินค้าอาจจะหมดชั่วคราวนะครับจากทางเว็บไซต์ของ True โดยตรง แต่ว่ายังไงแนะนำลองไปสอบถามกับทาง True Shop ก่อนได้นะครับมาดูรายละเอียดของโปรโมชั่นกันนะครับแบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H แบบรายเดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา 14,489 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับถ้าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 ก็ซื้อได้ที่ราคา 11,989 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน ส่วนโปรสำหรับลูกค้าใหม่นะครับท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 14,489 บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,210 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 11,989 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 นะครับแล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 13,489 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้าก็ 1,070 บาท ซึ่งทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ส่วนคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซื้อได้ราคาเท่ากัน 14,489 บาท สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้นนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 14,489 บาทเหมือนกัน เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 3,210 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 11,989 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 นะครับ แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 13,489 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ส่วนเครื่องเปล่าจากราคาปกติ 17,999 ก็ลดราคาให้พิเศษเลยนะครับ เหลือเพียง 12,999 บาทเท่านั้น ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อ หรือว่าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ก็จะเป็นของค่าย AIS Samsung Galaxy A73 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 17,999 บาทนะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนที่น่าสนใจ แบบแรกเป็นโปร AIS Hot Deal สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 14,299 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 500 นะครับ ส่วนโปรสำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิม รวมไปถึงลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ ก็ซื้อได้ที่ราคา 14,299 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ โปร AIS Best Buy สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนก็ซื้อได้ที่ราคา 15,799 บาท ลูกค้าทั่วไปราคา 17,999 นะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นจากทางด้านค่าย AIS ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อ หรือว่าไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A73 5G นะครับ เป็นโปรลดราคาล่าสุดสำหรับเดือนมิถุนายนปี 2023 นะครับ ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ ลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ ชอบราคา ชอบโปรโมชั่นของค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ